อ๋อสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานทรัพย์สุวรรณปลายแขกครับใน ของดีโนนสังมาสันมาโนนสังเราต้องได้ล่องมาสันผมมากับเสี่ยคริสครับ ง่ายรถเกียวมาลงมาสัน ก็เลยเสี่ยคริสบอกว่าอยากลองอ่าซูมิโตโม่ครับ แวะมาป๋าแขกบอกจัดให้อืม เสี่ยคริสบอกว่าอยากลองขับซูมิโตโม่แม่งฝาท้ายระเบิดบอกบัด น่าจะครั้งแรกนะนี่ได้ขับซูมิโตโม่นี่ โอ้ยขนลุกคักปูเอ้ยได้ขับรถไหม ไอ้ป้าแขกแลนอยู่สองคันครับลูกชายสองกับพ่อผู้หนึ่งนะครับ ตักคูเลยครับสองร้อย สองร้อยรุ่นยี่สิบพี่น้อง มากที่ <laughs> สองร้อยรุ่นยี่สิบ เฮ็ดดี ห่วย แม่นปะ เพิ่นว่าให้ท้ายรถเก่าน้ำเนี่ยมาสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งรถใหม่กันครับ เดี๋ยวอยู่กับรถเก่ารถใหม่นี่ สองร้อยรุ่นยี่สิบพี่น้อง เอา เสียคิดอยากลองครับปลาแขกให้ลองครับจัดให้เออ ไอ้ยายายา โว้ โว้แกก็จวดทำไมเดี๋ยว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 เบิ่งคันนี้ก่อน
ทายคนปูได้ไม่ทายแต่คนหลานมาทายเนี่ย
จวด ไม่เข้ามือครับบ่เคยเลยครับ ไม่เคยน่าจะเป็นครั้งแรกแหละ อยากลองปลาแขกบอกจัดให้ ทีมงานสามพ่อลูกครับพ่อขับไมโครลูกชายสองครับหกล้อสองคัน จ้างคนขับรถไถคันหนึ่ง เงินทองไม่รั่วไหลว่าสันโอ้โหอาคริต <laughs> เป็นแบบไหนนี่ เฮ้ยไม่ได้ลูกลูกน้องครับคือมาพันวะ <laughs> ฮะ เต็มกองเลยเออ ลูกชายปลาแขกบอกจัดเต็มกองเลย <laughs> เฮ้ย เขาบอกจัดเต็มกล่องเลยมัน เฮ้ยผมบอกว่าซ้ำนี่หน่อยโพดนี่ซ้ำนี่ บ่คุ้มค่าเที่ยวว่าซั่น หน่อยหน่อยโพดวะ
โอ้ยใส่ซ้ำนี่บ่ได้ขายดอกนะ
แม่นวะ นี่ แกเกียบสิปาดกล้องไว้ไม่ได้ซ้ำนี่ น้อยป่ะป้า ป้าแขก เออ โอ้บ่ได้ยินอีก แกข้าอยากได้สิบสองล้ออยู่ครับ <laughs> แกข้ายังอ่อมสิบสองล้ออยู่ บ่เคยได้ขับครับ โดนๆมาจับรถกะสิงึงงักงึงงักย้อนว่าบ่เข้ามือนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรุ่น limited นะฮะนี่ จวดจ้าดพี่น้องนี่ขั้นนี่ พูดนะปู้ยเฮ็ดดี สองร้อยรุ่นยี่สิบ บับ ซูมิโตโม เอ็น เอช หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เอฟ หก นะครับคันนี้ น่าจะประมาณสองปีนะ สองปีหรือสองปีกว่านี่แหละคันนี้ จากลองครับถ้าลองแล้วจะติดใจต้องใส่กลับไปสิไปแอลปลาอีกคือเอาล่ะ ไปในศูนย์ได้เสียเงินซื้อซูมิโตโมอีกแล้วหนึ่งกูว่านี่ ซับสุวรรณนะครับ <laughs> ผมว่าว่าซ้ำนี่โอ้ยผมเรียนเกียร์แปดเลยซ้ำนี่ ปลาแขกแกใส่บางอย่างหลายไอ้คริสใส่หน่อยเถอะวะ ไปไหน คนลูกแขกผู้ ใส่น้อยแท้ใส่น้อยแท้ เป็นยังไงไม่เข้ามือใช่ไหม นิ่มจัดไหม อีกเที่ยวหนึ่ง เอานี่ออกนี่ โอ้มันกะลิงแห้งก็นี่แน่ ก็ขับรถเพิ่นครับบ่กล้าขับเร็วบ่กล้าขับแห้ง วาสนาสิได้ขับรถใหม่บ่น้อมันสิว่าเด้อเนาะ กลับไปบ้านนี่ ขายขายขายอีกแล้วคันอยู่บ้านนี่ เจือโอ้มึง ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย เอาใส่ ใส่มันได้หลายๆคือเพิ่น โอ้ฮ้อน โอ้ฮ้อนมาอย่างคักเลยเลย โอ้เริ่มสิจวดแล้วเว้ย อุ้ย โอ้มีต่อผมปะ ซับสุวรรณเสียบาทครับฮะ ไปเกียร์แปดเล่นมายางหนักเล่นมา <laughs> โอ้เขาว่าใช่หน่อยครับทำนี่ มันว่าเบาวิวเลยพี่น้องนี่ยังวะ บ่ไหวบ่ไหวตกงานแถวคิดมึงเห็นงานแถวนี่ เจ้าของเขาใส่หลายกว่านี้ครับพี่น้อง เอายอมแพ้แล้วครับลงมาแล้ว คือวะ
มาเฮาตีจะเลยไปศูนย์เลย
คิดเลยไปศูนย์เลย ขากลับเข้าศูนย์สมิตโมเลย เรียบร้อยครับเอาโอเคครับรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ